โอ้น้ำท่วมคักท่วมแน่พี่น้องเอ้ย ดันข้ามไปพุ่นแล้วครับพุ่น หน้าเขาเกี้ยวไม้พุ่นเอ้ยหน้าเขาเกี้ยวแล้วพุ่นครับ อันนี้หน้าเขาว่านไม้ครับเนี่ย ท่วมเขาไปแล้ว น้ำขึ้นสองรอบสามรอบอันนี้รอบที่สามครับนักก็นักก็มูเลย พุ่นทั้งพุ่นหน้าเขาเหลืองๆพุ่นครับพุ่น รถเกี่ยวลงมาได้ครับ เกี่ยวได้น้อยเดียวหนีอัดหลาได้รถเกี่ยวก็ได้ บ่ฟูน้ำว่ารถเกี่ยวนี่คือหยาดน้ำเนาะ สะเทินน้ำสะเทินบกว่าเป็นติ บ่ว่าสิย่างสิยืนหรือว่าสินั่งครับต้องระวังดีๆครับพี่น้อง สัตว์ต่างๆกับหนีน้ำคือกันครับ บ่ว่าสิสัตว์มีพิษหรือว่าแมลงมีพิษ ถึงพิษร้ายแรงถึงบ่ร้ายแรงครับ สิยืนสิแต่ละหม่องต้องระวังดีเบิ่งดีๆท่วมขึ้นสูงมาฮอดพี่แล้ว ลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกัน สิมีบักเพิงใหญ่ให้ ให้พี่น้องได้เห็นบ่